นะครับความร้อนในสนามนั้นร้อนปรี๊ดขึ้นไปเลยครับหมดยกแรกนะครับยกที่สองครับดูครับเชียร์ต่อว่าร้อนแค่ไหน
ครับยกที่สองเปิดเกมก่อนแล้วครับแข้งซ้ายนำครับกิ่งไผ่โอ้โหวันนี้แข้งซ้ายตั้งแต่ยกแรกแล้วครับแต่ว่าต้องแลกครับแข้งกับหมัดของโบวี่
โบวี่กางเกงสีแดงครับกิ่งไผ่กางเกงสีน้ำเงิน มวยจากนครปฐมกับกางเกงสีแดงครับลำพูนกางเกงสีน้ำเงิน
อาจจะเป็นเกมที่ดับดาวดังนะครับ ใครดับใครใครดังใครไม่ดังเดี๋ยวตามดูครับ
โอ้ยคนละหมัดครับหมัดซ้ายเจอซ้ายแข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาสวน นี่ครับสับศอกแล้ว หนึ่งหนึ่งสองสองเอาครับได้จังหวะครับโบวี่เจาะยางยิงหมัดขวาตาม
ครับ
โอ้
โอ้โหมาเป็นชุดแล้วครับ
โอ้โบวี่ครับ
เอาครับ
ตาไร้เร่าเต็งนะครับ
เอาแล้วครับ โอ้โห เป็นโรคหัวใจก็ต้องทำใจหน่อยนะครับดูมวยคู่นี้ ผมว่าต้องมีการโอ้โห
มาแล้วครับ
กรรมการให้โอกาสไม่นับ
โชคดีครับไม่โดนนับ
อ้าวโดนคืนกัน
เอาแล้วครับ
โอ้
ใส่กันแล้วครับใส่กันแล้วครับ
โหนี่ครับ
องศาเดือดครับเสียบเข่าสับศอกเอาครับทั้งสับทั้งงัดแทงสับงัด โอ้โหหมัดศอกเข่ามาพร้อมหมดครับ1 2 3 4
แฟนๆที่เดินอยู่แถวๆฟุตบาทครับได้ยินเสียงนี้ก็แวะตรงไหนก็ได้ครับที่มีโทรทัศน์
ต้อง หยุดดูก่อนนะ
ครับ เปิดช่องเจ็ดสีและท่านก็จะไม่ผิดหวังครับตอนนี้เอาครับลุย เสียบ
โอ้ย
เอาครับจะทำไงยิงสับเอาเสียบครับโอ้โห โดนครับสับศอกซ้าย
ดูตาโบวี่ครับ ตาไร้เหล่าเต็งครับ
โอ้
ได้พิสูจน์ท่าแท้ของทั้งคู่ครับ ใครอยู่ใครไปครับไม่ดูได้อย่างไรครับนี่ครับยกสองนะครับ
โอ้แล้วไม่บังกันเลยครับดูครับไม่บังเลยฮะโดนเป็นโดน คนละทีคนละดอกว่า นี่ครับฟิตศอกต่อยหมัดโอ้โหสวน 1 2 1 2
ใครจะเป็นยอดมวยใจเพชรครับ
ฮุกฮะ
โอ้โหโดนครับเข่าขวาเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายสับศอก สับซ้ายอีกทีเจอศอกซ้ายเต็มๆเสียบเข่า
โอ้ย
ใครเพชรกว่า
โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับกิ่งไผ่ตอนนี้1-2โดนครับหมัดขวาอีกทีครับโดนเข่า โอ้โหใครจะถอยครับโดนหมัดซ้ายสับศอกสับอีกทีโดนเข่า
เอามาทีคุณผมไม่ว่าแต่ทีข้าคุณอย่าร้อง
โอ้โหนี่แค่ยกที่สองเท่านั้นครับ
ใครใจเพชรใครแกร่งแกร่งยิ่งกว่าเพชรครับ
เพชรทั้งคู่ครับคุณชัยทัศน์ฮะน่าจะเกินเพชรฮะหัวใจนี่ต้องยกให้เกินเพชรทั้งคู่
โอ้โห นี่คือเพชรน้ำหนึ่งเลยครับมวยคู่นี้ยิงหมัดซ้ายครับแลกกับศอกโดนศอกซ้ายเสียบเข่า อ้าวครับ
โอ้ยโอกาสสู้ครับ
โดนศอกกับหมัดแลกกัน หาซ้าย
50 50
โอ้ ย
50 50ภาพช้ายกที่แล้วยกสองดูนะครับ แหมแทบจะไม่อยากบรรยายคุณภาพเลยนะครับดูนะครับ ดูครับว่าความที่เป็นมวยใจถึงด้วยกันทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงินครับดูอาวุธดูหัวใจดูนะครับใส่กันแบบ แม่เรื่องเจ็บนี่มันเรื่องชิวๆจิ๋วๆเลยครับ
แล้วดูครับภาพ ดูชัดๆครับเข่าซ้ายเสียบเจอศอกสวนแล้วก็นี่ครับทั้งงัดทั้งคัดมาละโอ้โหลูกนี้โดนเข้าไปสะอึกเลยครับกิ่งไผ่
เป็นเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยล้วนๆเลยครับ
ครับแล้วมาดูอีกจังหวะนี้ครับตอนนี้โดนสับต้นยกที่สองกรรมการให้โอกาสกับลูกเร็ว
แม่ชูกำปั้นนะครับโบวี่คิดว่ากรรมการนับนะครับที่จริงยังไม่นับนะครับ
โอ้และตรงนี้โดนครับโบวี่
เอาคืนครับ แต่เวลาของกิ่งไผ่เอาคืน
คุณชัยทัศน์ครับหลังจากที่มวยคู่นี้ชกเสร็จนะผมว่าต้องเช็คทั้งช่วงบนและก็ช่วงล่างเลยนะฮะ
แม่ต้อง
ระบบร่างกายระบบประสาทครับ
คือของความร้อนพุ่งปรูดมาอีกแล้วครับ
มาเริ่มยกที่สามกันต่อครับดูสิครับเข่าของกิ่งไผ่ ตอนนี้มาดูครับเข้าในเสียบ โบวี่อยากแก้ยังโดนครับเข่าขวา
อย่างที่เรียนนะครับว่าน้ำเงินนั้น หลานแท้ๆของกิ่งซางครับ
ก็พยายามเปิดเกมเอาอาวุธที่ตัวเองถนัดคือวงในมาใช้ครับกิ่งไผ่ โดนเหลี่ยมของโบวี่ครับบิดหักล้มกลิ้งลงไปกิ่งไผ่
ตอนนี้มาดูในครับ กิ่งไผ่นั้นชอบครับใน ดันดันแล้วก็เด้งเข่า สับต่อครับ โอ้ยขอคืนบ้าง โดนอีกแล้วครับ
ไม่ถอยให้เลยนะครับกิ่งไผ่ก็ไม่ถอย
เรียกว่าเล่นกันบนกันล่างครับโบวี่นะรอสับศอกข้างบน แต่ว่ากิ่งไผ่ขอแทงเทียบเข่าข้างล่างทุบเข้าไปนี่ดูครับ เอาศอกบวก
ใครถอดใจ
บวกศอก
มวยคู่นี้ถ้าใครถอดใจนิดเดียวก็แพ้เลยนะครับ ใจไม่ดีนี่แพ้เลยครับ เอาเลือด ไม่ทราบว่าเลือดใครเป็นเลือดใครแล้วครับ เลือดไปด้วยกันแล้วครับ
เข่านั้นแหลมกว่าครับกิ่งไผ่นี่ครับเข่าซ้ายแข้งซ้ายอีกทีเจอแข้งขวาแข้งขวาอีกดอกสับอีกที โอ้โหโดนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับวัดหัวใจเพชรความแกร่งครับ
โอ้กินเลยกินไหลจริงๆนะทั้งคู่ฮะเรื่องหัวใจไม่ต้องพูดแล้วนะคุณชัยทัศน์
ก็ ไม่มีคำบรรยายครับ เหนือคำบรรยายทั้งหมด
โอ้โหยกนี้ก็เตรียมติดดาวให้อีกแล้วครับดูครับไม่ต้องหยุดหายใจกันเท่าไหร่สับซ้าย
ก็
สับซ้ายคืน
มีความเป็นไปได้สูงครับว่า3 ยก 3 ดาวนะครับ ดูครับ ใครถอยให้ใครครับไม่มีนะครับ ปักหลักซัดกันเลยครับ
โอ้ แล้วครับวงในล็อกรัด เกมนี้ไม่มีหยุดครับทุกวินาทีมีค่าของมวยคู่นี้ ไม่มีหยุดเสียบโอ้
เสียบเข่าอีกแล้วครับโอ้โหลูกเสียบน่ากลัวจริงครับกิ่งไผ่
ย จังหวะ ดูครับเสียบไปอีกแล้วครับ
โดน
ร่างกายนั้นใครจะทนได้มากกว่านะครับมาถึงตรงนี้ อาวุธไม่แพ้กันแล้วนะครับอยู่กล้ามเนื้อของใครครับแข็งแรง
โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่าน มีเลือดแตกด้วย แต่ไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใคร
กิ่งไผ่นี่ทนตลอดนะครับ
แล้วก็โดนครับเข่าซ้ายเสียบขวาคืนยิงหมัดขวาครับเสียบสับโอ้โหมาหลากหลายครับโบวี่เสียบเข่าจับสับเสียบสับสับ
โอ้ เอาแล้วครับ
สั่งโอเลี้ยงครับสั่งโอเลี้ยงแล้วรีบกลับมาเร็วๆครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านร่วมตัดสินยกที่ 4เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วครับโบวี่กางเกงสีแดงกิ่งไผ่กางเกงสีน้ำเงิน
โอ้โหใจครับ
ใส่กันต่อ ดูครับความดุดันความห้าวหาญของนักมวยทั้งคู่
โบวี่นั้นเป็นนักสู้ ตาเล็กอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ตาเกือบปิดแล้วครับมองเกือบไม่เห็นลูกตาแล้วครับ
แต่ว่าเป็นมวยที่มีก๊อก2ก๊อก3ครับโบวี่ ตอนนี้กิ่งไผ่ครับ อายุน้อยกว่าครับแค่19แต่ว่าดูสิครับฟอร์มการชกลีลาการชกแล้วก็อาวุธครับหลากหลายมีลูกเข่าเป็นอาวุธทีเด็ดครับวันนี้หมุน ครับเจอเข่าโอ้ย
โอ้ย เม็ดนี้โอ้โหแทงเจ็บแทงเข้า
แต่ว่าแทงเหมือนแทงกระสอบทรายครับ โบวี่ก็อยู่เฉยๆครับคุณชัยทัศน์ไม่สะดุ้งนะฮะไม่สะดุ้งนี่เด้งตีสู้เด้งตีสู้สามดอก ขวางเอาไว้ขวางเอาไว้ขวางเอาไว้ ขวาง
สู้กันทุกอย่างครับแต่ว่าสุดท้ายนั้น อย่างเดียวคือร่างกายสภาพร่างกายของใครแกร่งก้ว่า
โอ ยนี่ครับเข่าซ้ายเข่าขวาครับ ของกิ่งไผ่ โดนอีกแล้วครับมาครับเดวี่สู้โบวี่สู้เข่าครับเสียบซ้ายทีเจอเข่าขวาโต้
โบวี่มีเหลี่ยมหักเหลี่ยมในผลักออกมาออกแข้ง
โอ้โหสู้กันอย่างนี้กรรมการออกคะแนนอย่างไหนครับ ออกให้ยากนะครับไม่ง่ายๆครับ ไม่ง่ายเลยครับ
จริงโอ้ยโบวี่สวนคืนซ้ายขวาเลย
โอ้โห ดูกิ่งไผ่ครับ หลานกะเหรี่ยงครับ ไม่มีถอยจริงๆครับ เอาละครับเดินลุยเข้าไปใหม่ครับ ในขณะที่โบวี่ก็ตั้งรับสวนลูกหนัก
เอาสิดูโบวี่ชกมานี่ยังไม่มีใครบีบบังคับให้โบวี่ถอยได้ฮะแต่วันนี้กิ่งไผ่จะเดินเบียดให้โบวี่ถอย
แล้วดูสิครับคู่นี้จังหวะรุกจังหวะรับครับ
ดูครับ แฟนมวย
แข้ง
เรียกว่าตาไม่กระพริบครับนี่ของจริงนะครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีปีที่40
โอ้โห โอ้โห
ฟิตเขาฟิต 100% สู้กันไม่ได้ครับนี่ต้องฟิต ถึง 150 ถึง 200 ครับ
เอาครับมาดูครับมุมนี้เด้งเข่า เด้งแล้วขาครับ เอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เลือดไหลเป็นทางครับคิ้วขวาของโบวี่ กิ่งซางไล่กิ่งไผ่ไล่ต่อครับ
โอ้โห
โอ้เหนื่อยแทนครับเหนื่อยแทน
ไม่ต้องสอนยากครับเพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาเองโดยอัตโนมัติเลย
ครับลูกพี่ใหญ่ของทั้งคู่ครับสกสุไหงแสวงสุขแล้วก็คุณกู้เกียรติประภัสรกุลครับ ตอนนี้ก็ลุ้นที่มุมครับแข้ง เอานั้นครับดัน แข้ง
เก่งทั้งคู่แกร่งทั้งคู่ครับ แต่ว่าใครเก่งที่สุดเนี่ยครับ เอาละครับแผนนี้โอ้ยแผนนี้แผนกิ่งซางครับ ไม่เคยรวบลงล่างนะครับ จะลงล่างแล้วครับเที่ยวนี้ กิ่งไผ่ เอาของอามาใช้แล้วครับ เอาแผนอามาใช้แล้วครับเนี่ยครับ แผนกิ่งซางครับ
โอ้โหแรงจริงๆครับวันนี้กิ่งไผ่
มวยคู่นี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะเราขอชื่นชมทั้งคู่นะครับ รวมทั้งท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ลงล่างได้ไหมครับ โอ้โหกันเต็มที่ครับโบวี่ก็กันไม่ให้ลงครับ กันไม่ให้ลง โอ้ครับ แก้ได้ดี โอ้โห สุดๆไปเลยครับ
แล้วโบวี่ครับตอนนี้ตรงแถวหน้าผากแถวตีนผมครับมีแผลมาอีกแผลหนึ่ง โอ้โหตอนนี้มาใช้เหลี่ยมครับสั่งแล้วแข้ง
ไม่ทราบว่ากี่แผลไปแล้วนะครับ
แล้วก็แข้งซ้ายซ้ายอีกที โอ้โหนี่ครับขวาก็สับศอกสับอีกทีแข้ง ขวาโอ้โหโยนทิ้งไปเลย
นี่พลังจากทุ่งหัวช้างลำพูนครับกิ่งไผ่
โอ้โหคะแนนอย่างไรครับมวยคู่นี้
ยังไม่หยุดเดินต่ออีก ไม่มีหยุดครับไม่มีเมืองพอ
โอ้ยเอาครับช่วงท้ายครับล็อกล็อกตีตีตีอ้าวต่างคนต่างตี ยังกันครับ โอ้โหยังมีเวลาครับกิ่งไผ่
ตอบไม่มีเปิดช่องว่างครับใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดของมวยคู่นี้
ถึงเลือดไปแล้วครับถึงอาวุธ โอ้โหเม็ดนี้ครับเตะซ้ายมาสักครู่ โอ้
เอาแล้วครับ
คุมลูกแล้วนะครับกิ่งไผ่ เบาลงครับโบวี่ โอ้ โดนอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหตอนนี้ครับไม่รู้ครับออกหมูหรือออกจ่าครับ
กิ่งไผ่คุมแล้วกิ่งไผ่
ไม่เอาแล้วครับนี่คุณผู้เกียรติหัวหน้าคณะบอกว่าไม่เอาแล้วพอแล้วครับ
โอ้โห โบวี่นั้นต้องเดินแล้วครับ
โอ้ Game over หรือเปล่านะครับโอ้ ยันลูกนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ลูกสุดท้ายนี่โอ้โหไม่ทราบจะเป็นอย่างไรนะครับ มันตื่นเต้นจริงๆครับตื่นเต้นจริงๆสุดๆไปเลยครับ
แต่ว่าคู่นี้ครับทั้งคู่ก็คงจะได้รับคำชมเชยจากแฟนมวยทั้งในสนามและก็แฟนมวยทางบ้าน
ดูคะแนนกันก่อนครับคนที่สองขึ้นมาแล้วครับและคนสุดท้าย บนเวทีธนวัฒน์วงศาสารหันไปชูให้กับทางด้านมุม
หันไปทางมุม
น้ำเงินครับน้ำเงินคือกิ่งไผ่
โอ้โห
อศักดิ์ลำพูนครับจากทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนครับ
สุดยอดครับสุดยอดทั้งคู่นะครับสุดยอดจริงๆครับ เราต้องชมเลยครับชมทั้งทีมงานที่เลี้ยงหัวหน้าคณะรวมทั้งที่สุดคือนักมวยนั้นสุดยอดจริงๆครับ5 ยกไม่มีที่ติเลยครับ
ครับก็5ดาวไปเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นตัวเก่งครับสำหรับรางวัลดูเดือดแห่งปีตอน
ก็ในนี้ครับในฐานะผู้บรรยายนะครับก็ทั้ง3คนลงความเห็นว่าควรจะให้5 ดาวครับส่วน